เขาได้รับงานให้ไปส่งหมูกระทะณบ้านที่ตั้งอยู่กลางป่า มันเป็นบ้านของชายแก่ที่เต็มไปด้วยความอันตราย กฎบอกว่าจะต้องระวังชายเจ้าของบ้านเอาไว้ เขาจะมีชีวิตรอดกลับมาจากภารกิจส่งอาหารหรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปส่งหมูกระทะ ยังจำได้เลยว่าการส่งหมูกระทะรอบที่แล้ว เกือบเอาชีวิตตัวเองออกมาไม่รอด แถมไอ้วิญญาณผีร้ายเหล่านั้น ก็ก่อเรื่องวุ่นวายไปทั้งห้าง แต่ก็เอาเถอะ ผมไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แถมเฮียเจ้าของร้านก็ไม่ได้ว่า เพราะแกเก็บสตางค์จากพวกมันไปเรียบร้อยแล้ว แต่รอบนี้สิ ที่ผมต้องกังวล เพราะเฮียแกบอกว่าเขาเป็นลูกค้าที่มีความอันตรายระดับสูง เป็นชายแก่ร่างกำยำ ที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในกระท่อมกลางป่า เรื่องนี้มันก็น่าแปลก อยู่ตัวคนเดียวแต่สั่งหมูกระทะมากินเนี่ยนะ มันเป็นอาหารที่เอาไว้กินกันหลายๆคนไม่ใช่เหรอ จะว่าไปแล้วก็น่าเห็นใจพอสมควร แกก็คงอยากกินกับคนเยอะๆนั่นแหละ แต่ลูกหลานคงทอดทิ้งแกเหลือแค่ตัวคนเดียว ขณะนี้มอเตอร์ไซค์ของผมกำลังแล่นอยู่บนถนนที่สองฝั่งทางมีแต่ป่าเขา ที่ต้องเข้ามาอยู่ในที่แบบนี้ก็เพราะว่า บ้านของชายแก่เป็นกระท่อมไม้ที่ตั้งอยู่ในป่าลึก ไม่รู้ว่าแกคิดยังไงถึงเข้าไปอยู่ในที่แบบนั้น ผมรู้สึกเหมือนโดนหลอกมาฆ่ายังไงก็ไม่รู้ จริงด้วยสิ รอบนี้เฮียเจ้าของร้านก็ให้กฎสำหรับเอาชีวิตรอดจากตาลุงคนนั้นมาด้วย แต่ผมว่ามันเป็นกฎที่ค่อนข้างประหลาดพอสมควร แทนที่อ่านแล้วจะช่วยให้อุ่นใจมากขึ้น แต่กลับอ่านแล้วยิ่งหนักใจเข้าไปใหญ่ กฎและข้อปฏิบัติสำหรับการส่งหมูกระทะที่กระท่อมร้างกลางป่า กฎข้อที่1 บ้านของลูกค้าเป็นกระท่อมไม้โบราณที่ตั้งอยู่ในป่าลึก คุณต้องขับรถเข้าไปจนสุดทาง แล้วจะได้พบว่ามีชายแก่คนหนึ่งมายืนรออยู่ที่หน้ากระท่อมไม้หลังนั้น กฎข้อที่2 เมื่อได้พบกับลูกค้า คุณต้องทักทายอย่างสุภาพ แต่ในระหว่างที่หยิบหมูกระทะกับเตา อย่าเผลอหันหลังให้เด็ดขาด เพราะถ้าหากคุณได้ยินชายแก่พูดว่า ขอเซ็ตยอ สูตรต่อ สูตรพอ สี่มอ สองห่อใส่ไข่ คุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับออกมาจากกระท่อมไม้ของชายแก่ กฎข้อที่ 3 หากลูกค้าเชิญคุณให้เข้าไปอยู่ข้างในกระท่อม ให้คุณเดินตามเข้าไป เพราะถ้าหากคุณขัดใจ ลูกค้าอาจจะอารมณ์เสีย แล้วเกิดเรื่องไม่ดีกับตัวคุณ กฎข้อที่ 4 เมื่อได้เข้าไปอยู่ในกระท่อมหลังนั้น ชายแก่จะให้คุณยืนอยู่กลางห้องเป็นเวลานานพอสมควร แล้วในระหว่างนั้น คุณต้องตั้งสติเอาไว้ เพื่อรอรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น กฎข้อที่ 5 ในระหว่างที่คุณยืนรอ อาจจะมีประตูบานหนึ่งในกระท่อมเปิดออก หากคุณมองผ่านเข้าไปหลังประตูบานนั้น จะพบว่าในห้องดังกล่าวเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติสร้อยทอง เครื่องเพชร และของมีค่า กฎข้อที่ 6 ห้ามเข้าไปในห้องสมบัติเด็ดขาด มันเป็นห้องที่ถูกใช้เป็นกับดักสำหรับคนโลภ หากคุณไม่สามารถควบคุมตัวเอง และเผลอเดินเข้าไปในห้องนั้น หากลูกค้าจับได้ คุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาจากกระท่อมอีกเลย กฎข้อที่ 7 เมื่อชายแก่หันกลับออกมาในห้อง ให้คุณเรียกเก็บค่าหมูกระทะ แล้วออกมาจากกระท่อมหลังนั้น แต่ระหว่างที่เดินออกมา อย่าเผลอหันหลังให้แกเด็ดขาด อย่างที่บอกไว้ข้างต้น หากคุณได้ยินคำว่า ขอเซ็ตยอ สูตรต่อ สูตรพอ สี่มอ สองห่อ ใส่ไข่ คุณอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับออกมาจากกระท่อมไม้ของชายแก่ นั่นคือกฎสำหรับการส่งหมูกระทะในครั้งนี้ คือไอ้เนื้อหาในกฎผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ไอ้ประโยคที่ว่า ขอเซ็ตยอ สูตรต่อ สูตรพอ สี่มอ สองห่อ ใส่ไข่ มันคือบ้าอะไรวะ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากประโยคนี้ดังขึ้นกันล่ะเนี่ย ผมแล่นรถมอเตอร์ไซค์ต่อไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดก็ได้พบซอยที่กระท่อมไม้ของลูกค้าตั้งอยู่ มันเป็นซอยแคบๆ ที่สองฝั่งทางเป็นป่ารก ตอนที่ขับรถเข้าไป ผมยอมรับว่าตัวเองรู้สึกกลัวอยู่ไม่น้อย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเฮียต้องให้มาส่งของในตอนกลางคืนด้วย เวลาเปิดปิดร้านก็ค่อนข้างจะพิสดาร หากไม่จ่ายค่าแรงให้ผมสูงขนาดนี้ ผมคงไม่รับงานบ้าบอเหล่านี้หรอก ทว่าในระหว่างที่ผมกำลังทะยานมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้า ก็ได้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น จู่ๆก็มีเสียงดังโป๊ะ คล้ายกับบางสิ่งระเบิด จากนั้นผมก็รู้สึกได้ว่ามีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นแหละที่ผมเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง อาการแบบนี้ คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกเสียจากยางหน้ารถผมเกิดรั่ว เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็ค่อยๆชะลอความเร็วรถให้หยุดจอด ปักขาตั้งก้าวลงไปดู แล้วก็พบว่าล้อหน้ายางรั่วจริงๆด้วย ให้ตายเถอะ มารั่วกลางป่าได้ยังไงวะ แต่เมื่อผมหยิบแสงแฟลชขึ้นมาส่อง ก็ได้พบเรื่องน่าประหลาดใจ ดูเหมือนสิ่งที่ทำให้ยางรถของผมรั่ว จะเป็นฟันเหล็ก ที่มีลักษณะคล้ายกับดักหมี นี่มันอะไรกันวะ ในป่านี้มีกับดักถูกวางเอาไว้ด้วย มันงับเข้าที่ล้อหน้าของผมเต็มๆ และแบบนี้ผมจะไปต่อยังไงล่ะ พอหันมองไปรอบๆ ก็ไม่พบอะไร นอกจากต้นไม้กับใบหญ้า ร้านเปลี่ยนยางที่อยู่ใกล้สุด คงจะห่างออกไปอีกหลายสิบกิโล ไม่ได้การละ แบบนี้ผมคงไปส่งหมูกระทะให้เฮียไม่ทันเวลา แต่เฮียก็คงจะมาหักค่าแรงผมไม่ได้ เพราะเรื่องกับดักไม่ได้ถูกระบุเอาไว้ในกระดาษ แบบนี้ผมจะระวังยังไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ปกติเฮียแกจะระบุทุกอย่างไว้ค่อนข้างละเอียด ไม่มีพลาดแบบนี้นี่หว่า ผมหันมองไปรอบๆป่าผืนนี้อีกครั้ง รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก อะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากความคาดหมายของเฮีย มักจะน่ากลัวเสมอ แสดงว่าต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ ทว่าในระหว่างนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ดังเข้ามาจากด้านหลัง ผมสะดุ้งเฮือก รีบหันขวับไปที่นั่น แล้วก็ได้พบร่างหนึ่ง ก้าวออกมาจากพุ่มไม้ มันเป็นชายร่างกำยำที่อยู่ในชุดลายพราง มาพร้อมกับอาวุธปืนไรเฟิลในมือ ให้ตายเถอะ นั่นทำให้ผมขนลุก ชูสองมือขึ้นสุดแขน เป็นการบอกว่าไม่คิดสู้ คุณเป็นใคร ชายในชุดลายพรางก้าวเท้าเข้ามา ไรเฟิลในมือยังไม่ยอมลด เอ็งนั่นแหละเป็นใคร เข้ามาทำอะไรในป่านี้ คือผมส่งสายตาไปยังรถมอเตอร์ไซค์ที่มีกระเป๋าใส่ของติดไว้ด้านหลัง ผมมาส่งของครับ ส่งของ เขาขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ มาส่งของในป่าเนี่ยนะ อย่าบอกนะว่า เอ็งมาส่งของที่กระท่อมของไอ้แก่นั่น ผมพยักหน้า ใช่ครับ ลุงแกสั่งหมูกระทะ ผมก็เลยเอามาส่ง ได้หรือวะ เขาแสดงสีหน้าประหลาดใจ บ้าไปแล้ว เอ็งกล้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไง รู้หรือเปล่าว่าไอ้แก่นั่น มันอันตรายแค่ไหน อยากถูกมันฆ่าเหรอ ก็มันเป็นงานของผมนี่ครับ บ้านะ เอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องพันนี้เนี่ยนะ บ้าบอสิ้นดี ดูเหมือนว่าชายในชุดลายพรางก็พอจะรู้ถึงความอันตรายของชายแก่ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ผมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ดี แล้วพี่ล่ะ เข้ามาทำอะไรที่นี่ ทั้งการแต่งตัว ทั้งการจับอาวุธ อย่าบอกนะ ว่าพี่เป็นทหาร <laughs> เขาเผยรอยยิ้มออกมา เคยเป็น แต่ลาออกมานานแล้ว คนมีฝีมืออย่างข้า รับงานเองได้เงินเยอะกว่า แถมไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าใครด้วย เป็นความคิดที่ดีครับ ว่าแต่พี่เข้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ ต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ เพราะมีปืนไรเฟิลมาแบบนี้ เอ็งช่างสังเกตมากไอ้น้อง พี่คงไม่ได้มาเดินเล่นหรอก จุดประสงค์ที่แท้จริงของพี่ก็คือการขโมยสมบัติในบ้านของไอ้แก่ สมบัติเหรอพี่ ใช่แล้วล่ะ เอ็งไม่รู้หรือว่าที่บ้านของไอ้แก่นั่น มีห้องที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ มูลค่าของสิ่งที่อยู่ในนั้น ไม่ต่ำกว่า10 ล้าน 10 ล้าน แววตาของผมลุกวาว หากจำไม่ผิด มีกฎที่ระบุเอาไว้ในกระดาษด้วย กฎข้อที่ 5 ในระหว่างที่คุณยืนรอ อาจจะมีประตูบานหนึ่งในกระท่อมเปิดออก หากคุณมองผ่านเข้าไปหลังประตูบานนั้น จะพบว่าในห้องดังกล่าวเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติสร้อยทอง เครื่องเพชร และของมีค่า กฎข้อที่ 6 ห้ามเข้าไปในห้องสมบัติเด็ดขาด มันเป็นห้องที่ถูกใช้เป็นกับดักสำหรับคนโลภ หากคุณไม่สามารถควบคุมตัวเอง แล้วเผลอเดินเข้าไปในห้องนั้น หากลูกค้าจับได้ คุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาจากกระท่อมอีกเลย ผมกล่าวต่อไปว่า แบบนี้ก็แสดงว่า พี่ตั้งใจเข้ามาที่นี่ ก็เพื่อขโมยสมบัติในกระท่อมหลังนั้นเหรอ ถูกแล้วล่ะ พี่เล็งที่นี่มานานแล้ว แต่ด้วยความที่ไอ้แก่นั่นมันแข็งแรงเกินไป พี่ปะทะกับมันตรงๆไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำได้เพียงหลอกล่อให้มันเข้ามาติดกับดัก แล้วใช้โอกาสตอนที่มันขยับไม่ได้ โกยสมบัติออกมาให้ได้มากที่สุด ฮะ พี่ว่าอะไรนะ ผมชะงัก หันมองยางรถที่ถูกฟันเหล็กงับจนรั่ว แบบนี้ก็แสดงว่า ไอ้กับดักพวกนี้ พี่เป็นคนวางเอาไว้น่ะสิ เฮ้อ ก็ใช่สิวะ พี่นี่แหละ วางไว้ตลอดทาง เพื่อรอให้ไอ้แก่มันเข้ามาติดกับ พอได้ยินเช่นนั้น ผมก็กำหมัดแน่น แววตาแสดงออกถึงความไม่พอใจ ไอ้ระยำนี่เอง ที่เป็นคนทำให้ยางรถของผมรั่ว ให้ตายเถอะ ทำไมต้องมาซวยเจอคนบ้าแบบนี้ด้วย เองเป็นอะไรวะไอ้น้อง มันเผยรอยยิ้ม อย่าบอกนะว่าไม่พอใจ เฮ้ย เองใจเย็นๆสิวะ มีอะไรค่อยพูดค่อยจา ถ้าเองจะโกรธพี่เรื่องกับดัก หากมองในทางกลับกัน พี่ก็ต้องโกรธเอง เพราะมายุ่งกับกับดักของพี่ อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ พี่นั่นแหละ เอากับดักมาวางไว้กลางป่าแบบนี้ได้ไง นี่ยังดีนะที่รถเหยียบ ถ้าขาคนเหยียบเข้าไป ไม่อยากจะคิดภาพ อ้าว ก็ถนนเส้นนี้มันไม่มีคนเข้ามานี่หว่า เองนั่นแหละโง่ คิดยังไงถึงมาส่งของที่กระท่อมของไอ้แก่ รู้หรือเปล่าว่ามันหลอกเองเข้ามาฆ่า ผมรู้นะ ผมสวนทันควัน ก็นี่มันงานของผม พี่ไม่รู้หรอกว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง อะไรของมึงวะ ชายชุดลายพรางเล็งปากไรเฟิลเข้ามา อย่ามาขึ้นเสียงกับกูนะ อย่าลืมนะว่ากูเป็นใคร เมื่อเห็นเช่นนั้นผมก็ชะงักไปชั่วขณะ ลืมไปเลยว่าอีกฝ่ายคือทหารรับจ้างติดอาวุธ ขืนทำให้มันโกรธ มีหวังหัวเป็นรูแน่ๆ แล้วในป่าแบบนี้ก็ร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้ โอ้ย อะไรมันจะซวยแบบนี้วะ เดี๋ยวก่อนนะ จู่ๆทหารรับจ้างก็เอ่ยขึ้นมา ใบหน้านั้นปรากฏรอยยิ้ม จะว่าไปแล้ว การที่เองมาแบบนี้ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ก็ได้ผมรู้สึกขนลุกกับแววตาเจ้าเล่ห์ของมัน หมายความว่ายังไง ก็พี่น่าจะใช้เองเป็นเหยื่อล่อไอ้แก่ แล้วอาศัยจังหวะที่มันจัดการเอง เข้าไปขโมยสมบัติที่กระท่อมของมัน ฮะ พี่จะใช้ผมเป็นเหยื่อ ก็เออสิวะ เองไม่ต้องเสียใจไปหรอก การที่เองเข้าไปส่งของที่บ้านมัน ยังไงเองก็ไม่รอดกลับมาอยู่แล้ว ไหนจะตายทั้งที ช่วยเป็นเหยื่อล่อให้พี่หน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอพี่ การที่ผมมาส่งของก็ไม่ได้แปลว่าผมจะตายซะหน่อย จู่ๆจะเอาผมมาทำเป็นเหยื่อแบบนี้ มันได้ที่ไหนล่ะ เอานะ ถือว่าช่วยพี่แล้วกัน เอาไว้ตอนพี่ได้สมบัติกลับออกมาแล้ว จะทำบุญส่งไปให้เอง ว่าแล้วก็จ่อปากไรเฟิลเข้ามา เดี๋ยวพอพี่ยิง ไอ้แก่ก็จะตามเสียงปืนเข้ามา ระหว่างที่มันจัดการเอง พี่ก็คงขนสมบัติเสร็จแล้ว โธ่เว้ย ผมกำหมัดแน่น ก่อนจะหันเดินกลับไปที่รถ อ้าว นั่นเองจะเดินไปไหนวะ ผมไม่ได้ตอบอะไรกลับไป หยิบเตาหมูกระทะที่แขวนไว้หลังรถขึ้นมานำไปตั้งบนพื้น เทถ่านไม้ลงไป จากนั้นก็ทำการจุดเตา ไอ้ทหารรับจ้างเห็นผมทำเช่นนั้น ก็ยืนเงียบไปชั่วขณะ เฮ้ยนั่นเองทำอะไรวะจะจุดทำไม ผมหันไปตอบสั้นๆ ผมหิว ว่าแล้วก็ตั้งกระทะจากนั้นก็ลุกไปเปิดกระเป๋าหยิบน้ำซุปกับเนื้อหมูออกมาเทน้ำลงในกระทะพัดไฟให้แรง เมื่อกระทะเริ่มร้อนก็วางมันหมูลงไปตามด้วยการฉีกผักใส่ในน้ำ แล้วพอน้ำมันเคลือบไปทั่ว ก็เอาเนื้อหมูส่วนต่างๆสันนอกสันคอเบคอน วางลงบนกระทะร้อนๆ เสียงชาของน้ำมันที่ปะทะกับเนื้อดังขึ้นมา ผมแกะตะเกียบออกคีบเนื้อหมูที่ย่างแล้วไปชุบน้ำจิ้มสุกี้ จากนั้นก็ส่งเข้าปาก เคี้ยวงับๆด้วยความอร่อยอร่อย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินหมูกระทะร้านของเฮีย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นเมนูยอดฮิต เนื้อหมูหมักนุ่มแทรกมันอ่อนๆชิ้นหนากำลังดี พอได้มาเคลือบกับน้ำจิ้มรสเด็ด ทันทีที่สัมผัสลิ้น รสชาติกระจายไปทั่วปาก ฟันเคี้ยวลงบนเนื้อหมูนุ่มๆมันอ่อนๆแทรกออกมาเป็นระยะ แบบนี้ให้กินทุกวันก็ยังได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทหารรับจ้างที่ยืนดูอยู่ร้องออกมานี่เองกำลังกินอาหารของลูกค้าเหรอ แบบนี้มันได้หรือวะ ผมไม่สนหรอก ผมบอกขณะคีบเบคอนขึ้นมา พี่บอกเองไม่ใช่หรือว่าจะฆ่าผม ไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว ผมจะแคร์ทำไมล่ะ ว่าแล้วก็นำเบคอนไปชุบน้ำจิ้มส่งเข้าปาก รสชาติเค็มๆมันๆของเบคอน ตัดกับน้ำจิ้มกำลังดี โอ้ยมันน่ากินจังวะขอกูกินบ้างได้ไหม ไอ้ทหารรับจ้างเข้ามานั่งฝั่งตรงข้ามโดยไม่รอคำอนุญาตคว้าตะเกียบขึ้นมาคีบหมูที่อยู่บนเตาส่งเข้าปาก โอ้โห แม่งโคตรอร่อยเลย ร้านไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกูพาพวกไปกินบ้าง ร้านเฮียผมเองแต่เปิดเฉพาะตอนกลางคืนนะ ไม่มีปัญหาหรอกใครเขากินหมูกระทะตอนกลางวันวะ หลังจากนั้นผมกับมันก็นั่งกินหมูกระทะไปอีกครู่ใหญ่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหิวมาจากไหน คีบเนื้อส่งเข้าปากไม่ยอมพัก แล้วในตอนนั้นเองผมก็เหลือบมองนาฬิกาข้อมือ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาอันพอสมควรละ ผมคีบเนื้อส่งเข้าปากเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นก็ลุกยืนขึ้นมาจากพื้น อ้าวไอ้น้องเอ็งจะไปไหนวะ มันถามในปากยังเคี้ยวงับๆผมว่าจะไปฉี่สักหน่อย ทำไมล่ะพี่กลัวผมหนีเหรอ โอ้ยพี่ไม่ได้โง่นะไอ้น้อง ทหารอย่างพี่ผ่านประสบการณ์มาโชกโชน ไม่มาหลงกลคนอย่างเอ็งหรอก ที่นี่มันเป็นป่า ถ้าไม่มีรถ เอ็งก็หนีไม่ได้หรอก พี่ต่อให้เลย10 นาที วิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดแต่สุดท้าย พี่ก็คว้าไรเฟิล ขึ้นมาเป่ากระบาลเองง่ายๆ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ผมรู้อยู่ว่าหนีจากพี่ไม่ได้ ว่าแล้วผมก็หันเดินไปยังต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆรูดซิปกางเกงลง ทำธุระลงที่โคลนต้นไม้ พอไอ้ทหารรับจ้างเห็นแบบนั้น มันก็หันกลับไปกินหมูกระทะต่อ ผมเห็นมันคีบหมูที่ผมเป็นคนวางไว้ด้วย ไอ้ระยำนี่มันไร้มารยาทจริงๆ แต่ในระหว่างนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงเคลื่อนไหวดังเข้ามาจากป่าลึก ผมกับไอ้ทหารรับจ้างหันไปที่นั่น ตอนนั้นแหละที่มันตกใจ รีบหันไปคว้าปืนขึ้นมา ปรากฏว่า ร่างที่วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง เป็นชายแก่ร่างกำยำศีรษะโล้นสีหน้านั้นแสดงออกถึงความเดือดดาล เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ แล้วนั่น มันหมูกระทะของกูนี่ ผมเห็นเช่นนั้นก็รีบกล่าวออกไปว่า ช่วยผมด้วยครับ ผมกำลังเอาหมูกระทะไปส่งคุณลูกค้า แต่กลับถูกไอ้โจรป่ามันดักปล้นเสียก่อน หอ ชายแก่หันไปยังทหารรับจ้างด้วยสายตาจะกินเลือดกินเนื้อ นี่มึง ปล้นหมูกระทะกูเหรอ เฮ้ย ผมเปล่านะลุง ทหารรับจ้างรีบปฏิเสธปืนที่อยู่ในมือสั่นกระตุก ไอ้หานั่นมันตอแหล มันนี่แหละเอาหมูกระทะออกมากินเอง เปล่านะครับคุณลูกค้า ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง หลักฐานก็คาอยู่ในมือมัน ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ เอ็งไม่ต้องมาขอโทษหรอก ไสหัวไปได้ละ ข้ามีธุระกับไอ้เลว ที่มาขโมยหมูกระทะข้า เอาเฮ้ย นี่ลุงเชื่อไอ้เด็กนั่นจริงๆเหรอ เมื่อเป็นเช่นนั้นทหารก็จ่อปืนไปยังร่างของชายแก่ก่อนจะลั่นไกดังเปรี้ยง ทว่าชายแก่ไม่ได้สะทกสะท้านพุ่งมือไปยังลูกกระสุนก่อนจะหยุดมันด้วยการใช้สองนิ้วคีบ ทหารรับจ้างเห็นเช่นนั้นก็เหวอแดก แต่มันยังไม่ทันได้หันวิ่งหนี ชายแก่ก็พุ่งเข้ามาเสยร่างมันขึ้นไปบนฟ้า ก่อนจะกระโจนขึ้นไปจับมันทุ่มลงมายังพื้นดิน ชายแก่กระทืบไม่ยั้งตีน นายทหารร้องโอดโอยเลือดแดงสาดไปทั่วบริเวณ ในระหว่างนั้น ผมก็จับรถตัวเองขึ้นมาแล้วค่อยๆเข็นมันออกจากป่า ขากลับต้องดูทางให้ดีหน่อย ไม่รู้ไอ้ระยำนั่นมันวางกับดักเอาไว้ตรงไหนบ้าง ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ